สวัสดีกาตาไทยสบัสดีพี่น้องแฮปปี้เบเดย์ทูมีสบาดีวันเกิดเจ้าของปีนี้บุคอลยังลายดอกพี่น้องของให้มีความสุขหรือว่าเป็นปีที่ดีซํากับปีที่ผ่านมาก,กับพ่อแล้วพี่น้องบุคอลยังลายจะได้กะขอบคุณละลายขอบใจละลายเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าวยพรอวันเกิดให้ในมือนี่มนมเ,นญญมนเมื่อนี่เฮามีอันภารกิจเนาะสไปนมอบเงินให้แม่เถ้ากับพ่อเถาพี่น้องวันเขาเคยมาแล้วพี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านเมืองไข่เมืองซองคอนพี่น้องแขวงสวรสคินเ,นเขตก็ห่างกับบ้านเฮาพอสมควรอยู่ มาเมื่อนี้ก็มีสามสาวเนาะแล้วก็ผู้บ่าวผู้นึงเนาะถือกล่องให้อยูศมาต้นนําไปพี่น้องเพื่อบ่เป็นการศักษาเสียเวลาเดี๋ยวเฮาสิลงไปเบิ่งอยู่หน้าเพิ่น้องเละสิมีของอันใส่จําเป็นพี่น้องเอื้อยเอาไปให้มีเทียนเนาะกับข้าวสิเอาไปให้ยเราของเอามวุธโบ่ราณอย่างเดียวกันกับข้าวบุญเราไปเดินทางไปก่อน ก่อนชิ่งหอดหน้าเราก็มีน้องนำมีเป็ดพอกไปขึ้นมาต้นโอ้สเปรย์ลงขากลี้ยไว้ลดสเปรย์ลอยอย่าีโอ้น้งนำอย่างเดียวสเปรย์เห็นโอ้เอานะฮะขึ้นโคกอย่างเดียวนัตน่ต้นจากเราอยู่หรืเปล่า บรดนทานกัน่อนใหญ่แล้วัอดแล้วพี่องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอนย์โซนอนเราแต่งงานมาก่อนแล้วสื่อแบะวะแล้วือแบ่นใหญ่แล้วพี่้องด้วยาโตผลงานแต่วงงั้นต้นอันแบะตัวนี้บอเจะอันสื่อวางอันเอาเงินหายบงก่อนคือแบะตัวนึงแบะตัวนเขาไปขสวนมันเขาตีค่าอาหารมนเอยแบะมันเลี้ยงยากพน้อไปขอให้ขอสวนกัน

มายำไดกันมายำใดกับเินซานบาดสองเชียให้โดดหลายล้านแล้มาได้กรับโซนนี่ซนนี่ซนว้ซนผู้เสียเข่าโซนผู้เสีอชีอันช well. ีบัวด right ีใจแล้วดดล้านมาน่อมาเชีหนึงมาเชีอรกันยังดีใจเหรอก็เอามาของกับปอมเด้วก็ยังดีใจจะกินได่บ่ขาปุ๊ิหลอดยังกินไก่เยอะ เมได้กินแล้วบอมันแม่เราอาจจะเลินจะเลเด้อเราะสาธุอ้เจเลินจะเลินเด้อเราะลูกล้านเราบะนน้่หมูอดวงเองหมดจะเห็นไอ้ไอ้อย่าซนของไอ้ เอาไว้ใต้ไว้นาำไผ่ดับเรียบอกกระใต้บัดออกกันซาไม่ไปรดองละลายเนาะไม่เห็นนะคลิปร่วมพี่น้องคลิปกิจกรรมวันเกิดอ่ายลอนนะฝากเงินมาให้เฮาอันมาเหมาะแหย่เมถาก็พอเท้าคือเก่าเลยพี่น้องมาหมอบมาก่อนก็ดีได้เป็นในแบบตัวหนึ่งนี่ลูกแล้วเลี้ยงแบะไว้ บัตรมาแล้ววะบัตรอันไอหักทีวายูไม่กาเนาะที่เราผากเงินมานะมายามราชีกาเบะุกินแล้ววะแต่ว่าอเราบร่กินหอกเราก็สซมายามซื้อๆกมากอ่เมจะคอบอุ่นดิจะตัดเขามันบอกจะดีใาซืน่้ามันตัดเองมันบอกมีแต่ัวซ่มันแน่นคืออันตัดเนาะ เขามนะันเออมันตัดเขามันเองอันเออเอย่านหามกันโนโนโนไปก่เด้อไ <c ười> ม่ต้องยกชย่นี่วลอยไว้ต้องนี่แม่นแม่นวันสโตเลยบอกพนา <c ười> <c ười> เอือนจะจะซื้อท่าไงซื้อร้านห้าปแม่ลกวัน,น,วก,นวก่อนนะเอ,เอาเงินให้เราสามล้านบอกจือบ่ได เราได้เราสื่อแบกคร่องนึงไบว่าเอ้ในคบเาคคเราเงินแห่บนจะชื่ออย่างเราสื่อเสือมาเลี่ยงบ่สจะจะสื่อเสือมาเลี่ยงด้วยสื่อข่าสื่อน้าอยู่นักกินแล้วแต่สื่อังก็ได้ข่าเบิร์ดบ่เออขาวเออกบกบใจลายลูกานเอดียคือกันย่นถูก ขอบใจอ้ผมเพื่นฝากเงินมาหายเด้อใาธุบุญนะเว้ย้าใจคนลำรวยไห้คนเจ้าเป็นนายไ้บุญละหามีสุขภาพแข็งแรงห้เจ็บไหม่เป็นยังไงแล้วว้อยู่ดีมีแห้งมันเยินทุกคน จะอยากให้เรามาลินน้ำใจอยู่บ่เออยามาแล้วจะมาจะผูกแขนมาแล้วจะข่าวนว่าท่าเป็นเราไวอยู่เรากับกวามนายันบาปได้ข่านปมาเพจได้ขาวนน้ำใจพอดีะบนกันเหมือนดีให้แม่เท้านะแม่เท้า เอาเงินก่นแบ่งกันอีกได้เราอยู่น้ำกันกี่ใจเราใด้เทียนเทียนแบบโอมเจาะสิบมาแต่งไม่ท้อเงินจะจอยากสื่อนะครับคือสื่อน่าใสจาเป็นอะไรฮะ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 นะฮะฮะจะฮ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 ะวะฮะฮวฮะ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 ฮบฮะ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 ฮวฮะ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 ่ะฮะฮะฮวฮะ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 ฮวัะฮะ้ เออแบบคือคีณแม่เอันเดียวกันเลยเดียใส่เหลือดเดียวกันเลยใส่เลือดเดียวกันเป็นโลกอันเดียวกันเข้าตะกี้กับเป็นวินดูเลยยาแค่ปวดดครับยานั่นยากันซี่นั่นมันแบบมันดีระยะยาวเลยตัวสมศมนะยาอันเป็นที่สมศมนะขอบใจอายเด้อขอบใจหลายๆขอให้ได้บุญหลายๆเด้อที่ว่าซอยเลือพะถ่อเข้ามาถ่อตลอดเนาะเล่ากับแบบชองเถื่อนเลยปีนี้นะพี่น้องเถื่อตอนไหนกันสองแ้มแรง ถ้าเห็นลูกหลานมายำไดเราดีใจเพือเลยเ <c oughs> พราะว่าตัวร้ายกับมันบราไปเห็นกันแต่เพิ่งนเวลาลูกหลานมันก,ก็อุ่นเราอยู่กันซ้อมเถวเบอร์เดมีไปมีแต่แบกับม้ามีแต่แบกกับเขาล้อก็ล่างออกพี่น้องขขาวพราะเขาพุกฮอดพวกเวียดนามสองแถวมมีลูกมีเต่าอยู่น้ำไอ้ผู้ไอ้ยู่เมีกายพอเราเห็นแล้วก็เลยอัน คิดอีตนแน่แล้วก็เลยซอยเหลือพี A ่น้องปกติเราก็ไปขอข่าวน้ำอีแม um> ่แต่ละปีถ้าว่าข่าวบุพอกินเบิ่งก่เสียร้ายเติบอยู่เนาะกินเคือแบบเกือบเกือบกุ้มบางเถืกระกุ้มปีไว้จ้ะงามเลยข่าวกทั้งผุนหน้าเขาเจ้าเนาะหน้าเรางามกล้วยได้เจ้าคืองามเต็มไก่ของง่วงไก่ของง่วงเนาะดับสองคนนะเออ จักเมือแล้วดำมากมีให้นาน,นั ırım, th ay, th ay, er ่นก uh. ็มีให้นาในขาเงินก็มีคุดเอาเฮ้ยหวยลาวไทย คดอสียำ้ยสิ่เืองอากนี่ขอกงัวจักไหจักไห้จะพูดแล้วจะ้้สืห้มันแจ่งตลอดเนาะไก่สื่อสลัดเซี่วใหาลวหุ่งตลอดะวแจ้งสว่างตลอดแสื่อี่กายมันกบไเยๆสว่างหงบตรหุ่แจ้งที่บเห็นหมุี่ยวี่บุัมีแต่พอตั้งมีมีมีบุญอะไรก็มีสื่อเสียงดังยู่ในอัน เพจเฟซบุ๊กหรือกันในยูทูบคนเมือชื่อกับปีนี่คนเบิรงนไลน์มีแสงสว่างล่มกันหลานกับแม่เถาโบเห็นกันดนกับโบเฮิงเนาะหอามากะปีนี้แหละมาดูกระมูพี่น้องมาหากระปอมมาหาหนาอไ้มนะประมาณสามสี่เทื่อแล้วปกติแล้วมีตรลาไปหาเปนยากะแตนกับไปเนี้งกับอะไรไปขั้วเย้กับอะไรด้วยกันกะเตะ นักขูหาไปันลงวัดบหัวก็ได้รายกระเจิบผแล้วหอดิบโตผลเลี้ยวานั่นเรได้นักกินลายแล้วเอามาแห่ไวเลยหมรเยยาเราได้นักกินลายแล้วกมาให้ลูกลานมันแบบว่าอยู่สองคนแล้วมันเงียบเนาะแบบเกิดเกิดเห็นผู้ใดแบบเพลินลูกเห็นลานยังนะคือเอากันต้องการมูต้องการมูเยอะ่มดเ ไกหมูพมันเงาพอดมียูเน็ตกับหางโมแหงพอดเลยวาเราอยู่นะแค้มหวยพี่น้องหวยไก่ไๆเกินกับแม่น้ำเซจำพรหาสิพากันเมืองเราอยู่ดีไม่แห้งเด้อไปถาไปถามเดี๋ยวดี๋ยวปัวปู ชาดูอะไรยัาง <Would> i mean ีซ uh ึ้นะฮะโอ้โหจมอย้นบ่มีแล้วพอมีแล้วสิ่งสย่ง้บกอยู่ดีไม่แห้งเด้อห้ยได้เข่าลายลายปีนีให้ได้กลุ่มกินแบกค่ะได้ลูกลายแล้วก็บอกห้ยไปเข่าเคอกเขาอีกงัวจะมีเจ้กโตแล้ว งัวลลายกงัวห่าวอีกย่ำแรกนะสบายแล้วนะเราอยู่ทงนาเรียงงัวเรียงแบ่ง่ายแต่ว่าย่ำนาคึ้โน่นนี่นะเข่าเต็มอยู่กับสิ่ยักเนี่ยสักหน่อยเพื่อเื่อบ้านเ่อไก่ไปจุกันเลยพี่น้องกันบอกพ่อท้าเทียงไก่กัน ร้านมากก็เอาของต่อนของผักมาให้แม่แถาแม่มามายำได้กับแม่แถาก็เอาของผักของต่อนให้คือกันมะฮู้มดกเนมะฮู้แล้วนะแบบนี้นะนาได้ไปแล้วเราปลูกแล้วเราปิดสองหน่อยปะปิดสองหน่อยป่ะป้อมมะฮู้ขี้ใหญ่แท้่าบ่ได้อาพี่น้องเพราะว่าแม่นางกินลูกก็เป็นดกคือกันหักหมากบัวใหญ่สัมมี่ได้ อันนี้เนี่ยซ้ำๆมักฮงเ้าพคนนี่ยี่ส่วนหนึ่งข้าพันธ์ที่เราทุกคนอยากมาอยู่แต่วามาพันเห็นไปเท้าบอกพัน้าก็เ่บ้านสบายเ่าเคยพันเห็นจากเถื่อส่วนล่างๆเจ้ากัดสบายดีอยู่ที่เคยเคย้นไก่พันเทียนมือนีิก็ขออวยพรให้ทุกคนเนาะที่ว่ามานมือนีิก็ให้ได้บุญเบ้ดสุขุสุขคนบาต้นผู้สาถิ่มก็ให้กลับมาไว ตะคนหอหยอกน้องายตะคนอีกได้ไปหยอกแก้งคนติอ่พี่น้องไปตลาดอีกวันนี้ไปซื้อหมูกระทะไปกิน